เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วกับคลิปการแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อล่าตำนานของเรานั่นเองนะฮะ ก็คลิปที่แล้วยังไม่มานะฮะตำนาน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ ควรจะมาได้แล้วใช่ไหม มาเริ่มเลยแล้วกันครับ ครั้งนี้ก็ 511 ล้านครับ เราจะแลกเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วกันจนกว่าจะพอใจนะครับ จนกว่าจะไม่ไหวแล้วนั่นเองนะครับ มา511 ล้าน ตำนาน โอ้ย เวอร์เบส กับแมนยูนะฮะ ก็ยืนยันทั้งหมดแล้วกันปับเข้าให้ โอ้วัตซาบวก506U ได้เงินมาอีก66 ล้าน น่าจะดีอยู่นะครับ ส่วนอีกตัวเป็นบีย่าบวก2นี่น่าจะไม่ค่อยแพงมากครับ เพราะฉะนั้นแล้วไล่ดูราคาแอชลีย์ยังนะครับ7ล้าน6นะครับ ของตัวกริสมัน77ล้าน2แสน EP เบบีย่า259ล้านเท่านั้น ส่วนฟันเทซาบวก5เท่าไหร่ป้าบโอ้ ถือว่ายังดีครับ ถือว่า ไม่เจ๊งมากนะครับ ทำให้เรายังมีทุนในการแลกเปลี่ยนต่อไปได้เรื่อยๆอยู่นะฮะ เป็นอย่างนี้ <laughs> ก็ยืนยันมาครับ ก็ได้ทั้งหมดประมาณ 470 ล้านใช่ไหม รวมกับ มูลค่านักเตะนะครับ โอเค ก็ครั้งแรกตำนาน ยังไม่มาครับ World Legend นะฮะ เดี๋ยวครั้งต่อไป รอชมกันต่อเลยครับ 1 ชั่วโมงผ่านไปเรามาลุยกันต่อครับ ด้วยการแลกเปลี่ยนแบบ VIP นะครับ มา ครั้งนี้นะฮะ 481 ล้านนะครับ แพงแค่ตัวเดียวนะครับ เป็นอาโซบวก3 World Best นะครับ ก็ จัดไป World Best แรกเพื่อตำนาน โอ้เชลซี โอ้โห ไม่เอาอย่างนี้เด้ แม่ บาซ่าก่อน เนย์มาร์ครับ ชนะทิพย์สงกระสุน สงกระสิน สงกระใส สงกระใสว่าทำไม World Legend ไม่มาสักที <laughs> ดิยง โอ้โห เฟอร์เกียนะครับ บวกอกนะครับ แล้วก็ แสงม่วงหนึ่งเดียวของเรา สิงห์บลูเชลซี เป็นใคร ถ้าไม่ตัว ไม่ได้ตำนานก็ขอเป็นบวก8เลยละกันครับ จัดไป โอ้โห 313 ล้าน โอ้ย มันหายไปไหนตั้ง100 กว่าล้าน 150 ตายตายตาย ยิ่งแลกยิ่งเจ๊ง ยิ่งแลกยิ่งจน โอ้โห ตำนานมันมีจริงไหมเนี่ย มันแลกได้จริงไหมวะเนี่ย โอ้ เซ็งไป 313 ล้าน ไม่เป็นไร ลุยกันต่อนะจ๊ะ ตำนานเวอร์เจนมาได้แล้วมาฮะครั้งนี้533ล้านเพื่อตำนานของเรา ไปครับ ขอหน่อยขอให้มันรู้ว่ามันมีจริงโอ้ยมันก็ยังไม่มีจริงอ่ะ โอ้ยอยากได้บ้างอยากแค่แบบอยากรู้นะครับว่ามันแลกได้จริงๆอ่ะ เห็นมันคนมันแลกได้แล้วเราก็อยากแลกได้บ้างนะครับ สีฟ้าสามอันไปเลยไปโมต้า ครูซ นาบาสโอ้ยโลมานี่ก็ใครวะ โรมา ตอติใช่ไหม โอ้นอกนั้นก็ไม่รู้แล้วครับว่าเป็นใครบ้าง โรมาก็ตอตินี่แหละไอ้ ปั๊บโอ้เดรอสซี่นะครับโอ้ย500กว่าล้านได้มา408ล้าน ปวดหัว ขอพาราแผงหนึ่งครับ ตาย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  ตำนาน เล่นซ่อนแอบกันอยู่หรือไงฮะออกมาสักทีว้าย แม่เจ้า
มาจัดกันต่อเลยดีกว่าครับ ครั้งนี้ เป็นยังไงนะ 468 ล้านครับผม แรกเลยละกันครับ ตำนานพูดจนปากเปียกปากแฉะแล้ว โอ้ยยังไม่มา เป็นบาเยิร์นกับมาดริดนะครับ โอ้โห ก็เพิ่งเจอกันไปในยูฟ่านะฮะ บาเยิร์นก็โดนมาดริดตบตกรอบไปนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเลย มา นาโปลีครับ อีโกอิน บวก4 เมสซี่บวก2ยืนยันทั้งหมดเลยแล้วกัน ว้าว คาร์ลอสบวก4เหรอ ไม่น่าจะโอเคสักเท่าไหร่นะรอบนี้ เมสซี่ครับ EC บวก2 83 ล้านครับ อีโกอินบวก4 98 ล้านครับ แล้วก็ขอดูที่อาราบาบวก3ก่อนแล้วกัน ไป โอ้122 ล้านเท่านั้นเอง ต่อไปครับ โรเบโต คาร์ลอส มา แบ็กซ้ายตีนหนักตีนช้างเท่าไหร่บวก4โอ้323 ล้าน <laughs> โอ้ยเหนื่อยตำนานมีจริงหรือเปล่า มันไม่ได้สักทีว้ายจะบ้า มาครับ งบในการแลกเปลี่ยนของเราก็ใกล้จะหมดลงไปทุกทีแล้วนะครับ ก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ ตำนานก็ <laughs> ยังไม่โผล่มาเลยและไม่มีวี่แววว่าจะมาเลยนะครับ แต่ครั้งนี้เชื่อลึกๆว่ามันจะไม่มา <laughs> มันต้องมา มา 461 ล้านครับ จริงๆแค่อยากรู้เฉยๆนะครับ ว่ามัน แลกยังไงให้มันได้นะครับ อยากลองแลกได้สักครั้งในชีวิตนะครับ ได้ตำนานนะครับ ซึ่งได้ตัวอะไรก็ช่างมันครับ อยากได้เฉยๆนะครับ เพื่อเป็นความภูมิใจที่เกิดมานั่นเอง ขนาดนั้นเลยเหรอ มาแลกเลยครับ ปึ๊บ อุ้ย ไม่ได้ตำนานแต่ก็มีแสงม่วงอยู่ 3 อันด้วยกันครับ เปิดทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ แล้วค่อยดูราคาครับ ไป ปึ๊บ ดิมาเรีย EC บวก7เหรอ ไม่ให้บวก8เรามาเลยแล้ว นะฮะ ปาโก้อัลกาเซนะครับ9,200,000 EP กาซิยานี่รู้อยู่แล้วว่า 185 ล้านครับไม่คุ้มอยู่แล้วบวก1นะฮะ ขอดูไปที่เฟอร์มิโนบวก5ก่อนละกัน EC ป้าบเขาให้140 ล้าน ถ้าจะให้อย่างนี้มาก็ไม่ต้องให้ก็ได้ <laughs> ฮะ ก็รุ่นตัวสุดท้ายครับ ดิมาเรียนะครับ เท่าไหร่เอ่ย ปึ๊บ โอ้ 407 เหรอ โอ้ย ไม่ให้บวก8มาแล้ว <laughs> อยากได้บวก8มากกว่า <sighs> เศร้า ไป ดิมาเรีย ไอ้หน้าหนู โอเค แล้วได้อีกสัก 2-3 ทีแล้วกันครับ ก็น่าจะงบหมดพอดีแล้วนั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวรอชมกันต่อเลยดีกว่าครับ มา จนเต็มทีแล้วนะฮะ ตอนนี้เหลือเงินสดอยู่แค่ 15 ล้านเท่านั้นนะครับ ก็ ครั้งนี้ก็ได้แค่ 449 ล้านนะ <laughs> ไปเลยแล้วกันครับ ไปเลย 449 ล้าน ตำนาน โอ้โห ไม่มาอยู่ จะหมดตัวอยู่แล้ว จะหมดตูดแล้ว ว้าย ยิงยัน อาราบ้าบวก5เหรอ เอ้ย บวก5 น่าจะ300 ล้านขึ้นอยู่นะ ไป จวนเล่นครับ 9 ล้าน2 เปเป้บวก5 6 ล้าน6 คลาริโอบาโว 29 ล้านครับ มา อาราบ้า ปั๊บ โอ้ ถือว่ายังดี ถือว่ายังดี อาราบ้า ถือว่ามา ช่วยชีวิตเราได้อยู่นะฮะ ยังไปต่อได้อยู่ ยังล่าตำนานได้อยู่นะฮะ เฮ้ย มาปิดฉากการแลกเปลี่ยนในคลิปนี้กันดีกว่าครับ ก็ครั้งสุดท้ายเลยแล้วกันครับ ดูครับ เงินไม่เหลือแล้วนั่นเองนะฮะ ก็ จัดไปเลยแล้วกัน 481 ล้านครับ จัดไปเลย เอ้ย ตำนานก็ยังไม่มา เสียใจ มา แมนยูก่อนครับ วันมานูเอลมาต้านะครับ บวก4 ไทแลนด์ ไอ้หน้าหล่อชาลิวชับปุยนะฮะ เปิดเป็น เผื่อเป็นบวก8ออกมาก็ได้นะ มองในแง่ดีไปก่อนครับ เปิดเวอร์เบสก่อนแล้วกัน ปรับ อู้ คุณชายบวก3 ชาบี้อลองโซ เอ้ย บวก1มันก็200 ล้านแล้วปะ ตัวนี้ บวก3ก็น่าจะ400 กว่าล้านได้นะ ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนแมนยูนะครับ ปีศาจแดง แรงฤทธิ์ ไป ปั๊บ โอ้โห ครั้งนี้มันดัน น่าทึ่งนะโอ้โห DKR บวก7ซะงั้น 586 ล้าน9แสน EP ครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกัน ID นี้ผมว่ามันคง แลกเปลี่ยนต่อไปไม่ค่อยจะไหวแล้วนะครับ เนื่องจากไม่มีงบแล้วนะฮะ เอาเป็นว่า ใครอยากเห็น DKR บวก8นะครับ เชิญกดไลค์หน่อยนะครับ เอาเยอะๆหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้คนตีบวกหน่อยนะครับ ให้มันมีแรงใจหน่อย นะฮะ ก็ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ โอเคยืนยันมาก่อนแล้วกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอต้องลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ตำนานไม่มานะครับ แล้วก็คลิปเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนนี่ก็อาจจะนานอยู่นะ กว่าจะแบบ เก็บงบอะไรได้นะครับ ไม่แน่ก็อาจจะต้องไปซื้อ ID ที่มันมีซื้อ ID แบบ EP เยอะๆมานะครับ เพื่อจะเอามาแลกเปลี่ยนให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เพื่อให้ผมได้เปิดได้ตำนานสักทีได้นะครับ อยาก แลกเปลี่ยนให้ตำนานนั่นเองนะครับ จุดประสงค์หลักเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ ไปแล้วครับ เจอกันบวก8 DKR กดไลค์ไว้เลย บ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ